สยามทีวี TV and Audio Fair 2025 มหกรรมทีวีและเครื่องเสียงที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น ยกทัพนวัตกรรมความบันเทิงล่าสุดพบกับทีวี AI ทีวีจอใหญ่คมชัดระดับ 4K และเครื่องเสียงสุดล้ำครบทุกสไตล์ รวมทุกแบรนด์ชั้นนำ Samsung Sony TCL LG Aconetic Hisense Haier Skyworth JBL Sherman Marshall โปรจัดแรง Flash Sale ลดสูงสุด 70% ซื้อ 1 แถม 1 เก่าแลกใหม่ ลดทันที 1,100 บาทผ่อน 0% และผ่อนสบายได้นานสูงสุด 48 เดือน พบสินค้าไฮไลท์ ราคาสุดคุ้มทีวี 55 นิ้ว 4K เริ่มเพียง 8,990 บาท ทีวี 65 นิ้ว Smart QLED แค่ 16,900 บาท Sherman Party Box จัดปาร์ตี้สนุกสุดคุ้มแค่ 9,990 บาท Samsung Soundbar เริ่มต้นเพียง 1,990 บาท และ JBL ลำโพงพกพาเพียง 1,990 บาทเท่านั้น ครบทั้งทีวี เครื่องเสียง และชุดโฮมเธียเตอร์สุดล้ำ ราคาโดนใจ ฉลองครบรอบ 45 ปี สยามทีวี ทุกใบเสร็จลุ้นรับสมาร์ททีวีจอใหญ่ 45 เครื่อง มูลค่ากว่า 450,000 บาท อย่าพลาดมหกรรมทีวีและเครื่องเสียงใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ สยามทีวี TV and Audio Fair 2025 วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ที่สยามทีวีทุกสาขาและ siamtv.com โปรแรงส่งไวทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
สยามทีวี